ครับสวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube ครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้พามาดูบรรยากาศที่สวนยางนะครับ นี่ครับ ยางเปิดใหม่นะครับ กรีดไปแล้วสี่มีดหรือว่าสี่คืนนะครับเนี่ย สี่คืนนี้ครับได้น้ำยางเกือบเต็มแล้วนะครับ ถือว่า นี่ก็อยู่ประมาณสอง สองเซนนะครับ เกือบสองนิ้วครับกรีด ได้น้ำยางขนาดนี้ ถือว่าออกโอเคอยู่ครับเพราะว่ามันเป็น ฤดูหนาวครับยางจะออกดีครับเนี่ย บางต้นก็เกือบเต็มแล้วนะครับ ถือว่าออกโอเคนะครับเพื่อนๆ เนี่ยต้นนี้ต้นใหญ่ นี่ครับ นี่นะครับ เป็นยางกรีดใหม่นะครับ พาเพื่อนๆมาชมว่าได้น้ำยางประมาณเท่าไหร่ครับก็ได้เยอะอยู่นะครับ ก็เกือบเต็มนะครับ นี่ครับ บางต้นนะครับ ก็เหลือประมาณสองเซนก็เต็มกะลาแล้วนะครับ ยางสี่คืนนะครับว่าได้น้ำยางประมาณนี้นะครับ กรีดสี่คืน ก็จะกรีดอีกสักสองคืนนะครับเพราะว่ามันเป็นยางใหม่ครับ กรีดอีกสองคืนก็เป็นหกเมตร หกเมตรก็ขายได้เลยนะครับ ก็เต็มพอดีนะครับ อีกสองคืน ตัวนี้สี่คืนครับได้ประมาณนี้นะครับ นี่ครับก็ยังหยดอยู่นะครับ นี่นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับเพื่อนๆยางออกดีครับช่วงนี้ เต็มนะครับ อืมบางต้นก็หล่นไปเลยเลยนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆยางสี่คืน บางต้นก็ เต็มจนล้นออกนะครับเนี่ย ล้นออกเลยนะครับเพื่อนๆ ก็บริเวณก็จะรกหน่อยนะครับ เพราะว่าไม่ได้ใช้สารเคมีนะครับ ใช้ตัดใช้ถางเอานะครับตามสวน ก็ล้นมากเลยนะครับเนี่ย เราต้องถ่ายออกนะครับ นี่ครับ สี่คืนนะครับได้น้ำยางขนาดนี้ ถือว่าโอเคเลยนะครับ เพราะเป็นยางใหม่ จริงๆยางใหม่ไม่น่าออกขนาดนี้นะครับ ก็ถือว่าโอ้โห สุดๆ นี่นะครับทักทายเพื่อนๆเช้าๆที่สวนยางนะครับ นี่ครับขนาดต้นเล็กก็ยังออกนะครับ ก็เกือบครึ่งนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆ ก็ขอบคุณทุกการติดตามนะครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่เข้ามาชมทุกวันนะครับ นะครับ ยางใหม่สี่คืนก็เกือบเต็มนะครับ แต่ต้นเล็กๆก็ยังไม่ได้กรีดนะครับ ต้องรอให้โต นี่นะครับ ก็เกือบเต็มหมดนะครับ นี่นะครับ ไหลดีนะครับอากาศเย็น ครับส่วนฝั่งนู้นก็ปลูกที่หลังครับ แต่ก็เลือกกรีดได้เป็นบางต้นนะครับต้นไหนใหญ่ก็กรีดได้ครับ นี่ครับก็ให้ ทีมงานทำความสะอาดให้นะครับ นี่นะครับเพื่อนๆถือว่าไหลแบบ สุดๆเลยนะครับแค่สีมีดยางใหม่ไม่น่าออกขนาดนี้นะครับ ถือว่าโอเคมากครับ แล้วก็เพื่อนๆมาตัดหญ้าให้นะครับ ใช้มีดฟันเอานะครับ ตัดหญ้า ก็เดี๋ยวฤดูแล้งก็ตายหมดนะครับหญ้า เนี่ยเป็นหญ้าคอมมิวนิสต์ครับ ถ้าให้มันมีเม็ดก็ ลำบากนะครับจะขึ้นมาอีก เราต้องตัดออกก่อนนะครับหญ้าคอมมิวนิสต์ นี่นะครับหญ้าคอมมิวนิสต์นะครับ ต้องตัดไล่ตัดออกให้หมด ต้องตัดออก ได้ทีมงานมาช่วยนะครับ นี่นะครับ บรรยากาศที่สวนครับเพื่อนๆครับคลิปนี้ก็ฝากเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามนะครับ จะพยายามไล่ตอบทุกคอมเมนต์นะครับ สวัสดีครับ